ต่อเหนื่อยไหมลูก กินน้ำไหมเดี๋ยวแม่ไปตักน้ำให้กิน
พี่ต่อ แม่ถามพี่อะทำไมพี่ไม่ตอบ
ผมอ่ะไม่กินพวกน้ำคลองหรอกนะ น้ำประปาอะไรเนี่ยผมไม่เอาที่บ้านผมอะกินน้ำแร่ ดูม่านแม่เอ่ยดิ สกปรกก็สกปรกเหม็นก็เหม็นอับก็อับร้อนก็ร้อน คนมันไม่อยากมา มันบังคับให้มาอย่างนั้นแหละนี่ก็มาแล้วไงจะเอาอะไรอีก
แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ
มาเร็วจังลูก <laughs> มาเร็วกว่าที่แม่คิดอีก
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ แล้วแม่ทำอะไรอยู่เหรอคะ
แม่ทำกับข้าวไว้นะลูกใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันนะเดี๋ยวไปนั่งรอกันก่อน
ได้ค่ะ แม่นี่เป็นของฝากที่พี่ต่อกับหนูตั้งใจซื้อมาให้แม่นะคะ ไม่รู้ว่าแม่ชอบหรือเปล่า
ซื้อมาทำไมเยอะแยะลูกของเก่าแม่ก็ยังกินไม่หมดเลยคราวหน้าไม่ต้องซื้อแล้วนะ เก็บเงินใช้ไว้ยามจำเป็นลูก
แม่ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคะ นี่ ถ้าไม่ซื้อมาฝากแม่เนี่ยเราจะซื้อไปฝากใครล่ะคะ อีกอย่างนี่ก็เป็นของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ต่อเหนื่อยไหมลูก กินน้ำไหมเดี๋ยวแม่ไปตักน้ำให้กิน
พี่ต่อ แม่ถามพี่อะทำไมพี่ไม่ตอบ
ผมอ่ะไม่กินพวกน้ำคลองหรอกนะ น้ำประปาอะไรเนี่ยผมไม่เอาที่บ้านผมอะกินน้ำแร่
ไม่เป็นไรลูก เมื่อกี้แม่ไปตลาดมีผลไม้เดี๋ยวแม่ไปปอกให้นะต่อกินไหมลูก
บอกว่าไม่กินไง เฮ้ย
งั้น เดี๋ยวเอ๋ยไปนั่งที่โต๊ะกับข้าวก่อนนะลูกเดี๋ยวรอเจมมาแล้วกินข้าวพร้อมกัน
จ้ะแม่ พี่ต่อ พี่ทำสีหน้าแบบนี้ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ สงสัยต่อขับรถมาเหนื่อยๆเดี๋ยวแม่ไปดูกับข้าวในครัวนะ
จ้ะแม่ นี่พี่ พี่ทำสีหน้าใส่แม่เออแบบนั้นทำไมอ่ะ
ก็พี่บอกแล้วไง ว่าพี่ไม่อยากมา ขยันขยอยพี่มาทำไมอ่ะ ดูม่านแม่เอ่ยดิ สกปรกก็สกปรกเหม็นก็เหม็นอับก็อับร้อนก็ร้อน คนมันไม่อยากมา มันบังคับให้มาอย่างนั้นแหละนี่ก็มาแล้วไงจะเอาอะไรอีก
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง พี่ก็รู้ว่าแม่เอยอ่ะรักความสะอาดมากแค่ไหน อีกอย่างบ้านเอยอ่ะก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่พูดสักหน่อย
ถ้าใช่จะทำไม ก็พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่มา ก็บังคับให้มาอย่างนั้นแหละ ถ้าเอ๋ยไม่อยากให้พี่เสียอารมณ์อ่ะ ก็ให้บอกกับแม่ดิ ว่าเราจะกลับตอนนี้เลย
นี่พี่จะหาเรื่องเอยให้ได้เลยใช่ไหม นานๆทีเอยจะกลับมาหาแม่แล้วพี่ก็บ่นว่าอยากจะกลับแล้วเนี่ยนะ ถ้าแม่ได้ยินขึ้นมาแม่จะรู้สึกยังไง เอยไม่สนถ้าเอยไม่กลับพี่ก็กลับไม่ได้
แม่เอ๋ยจะรู้สึกยังไงอ่ะ ผมไม่สนหรอก แต่ตอนเนี้ยผมอึดอัด
เอยก็รู้ว่าพี่อึดอัดแต่พี่รอให้กินข้าวเสร็จก่อนแล้วค่อยกลับไม่ได้หรอ
เฮ้ย เนี่ยจะให้กินข้าวอีกเหรอ ข้าวที่แม่เอ๋ยทำอ่ะคิดว่าพี่กินได้ไหมพวกน้ำพริกอ่ะพี่ไม่กินหรอกนะ
พี่หุบปากไปเลยนะ เดี๋ยวแม่ก็ได้ยินหรอก อีกอย่างตอนที่เอยไปบ้านพี่อ่ะ เอยเคยทำสีหน้าแบบนี้ใส่พ่อกับแม่พี่ไหม
เอยไม่ต้องเอาแม่เอย มาเปรียบเทียบกับพ่อแม่พี่ มันคนละระดับกัน เทียบไม่ติดหรอกเอย
เทียบไม่ติดยังไง พ่อแม่พี่วิเศษมาจากไหนเหรอฮะ
แม่พี่เหรอ ไม่สกปรกเหมือนแม่เอยไง ส่วนบ้านพี่อ่ะ ก็สะอาดสะอ้านกว่าบ้านเอยเยอะ
เดี๋ยว เอยไม่สนอะ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องกินข้าวกับแม่แล้วก็เจมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับ เดี๋ยวเอยจะไปช่วยแม่ทำกับข้าว
น้ำพริก ผักกาดดอง แกงหน่อไม้ มีแต่อาหารบ้านนอก
กับข้าวอร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะแม่ ฝีมือแม่เนี่ยไม่มีใครเทียบได้เลยนะคะใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
แม่ดีใจจังที่ลูกชอบ แม่ก็ทำแต่ของโปรดของลูกทั้งนั้นเลยนะ แม่กลัวลูกจะไม่ชอบ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ล้างจานให้นะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่ เดี๋ยวให้พี่ต่อเขาล้างก็ได้ค่ะ พอดีหนูมีเรื่องจะคุยกับแม่พอดีเลยค่ะ นี่พี่ จะไปไหน เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าให้ล้างจานก่อน
พี่มีธุระต้องคุย เอ็งก็ล้างให้เสร็จก่อนดี แล้วค่อยคุยกับแม่
นี่
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวแม่ล้างเอง
เออไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมล้างให้
ขอบใจนะเจมส์ แม่คะ งั้นเดี๋ยวไปหาพี่ต่อก่อนนะคะ พี่ต่อ นี่พี่กินข้าวเสร็จแล้วอะถ้าพี่ไม่ช่วยล้างจาน เอยก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่พี่ช่วยนั่งคุยกับแม่เอยหน่อยได้ไหม ตั้งแต่มาถึงที่เนี่ย พี่คุยดีๆกับแม่เอยยังไม่มีเลยนะ
นี่เอ่ย เอยจะให้พี่ล้างจานเนี่ยนะ ล้างจานหน้าที่ของผู้หญิง แล้วอีกอย่าง เอยเคยเห็นพี่ตอนอยู่บ้านเปล่าเคยได้ล้างจานบ้างเปล่า จะให้พี่ไปคุยกับแม่เอยพี่ว่าคุยไม่รู้เรื่องหรอก
ได้ เอยก็ไม่อยากมาทะเลาะกับพี่ที่นี่หรอกนะ เดี๋ยวเอยไปทำทุกอย่างเองก็ได้ แม่คะ ไม่ต้องมาส่งพวกหนูหรอกค่ะ ข้างนอกอะแดดมันร้อน เดี๋ยวแม่จะไม่สบายเอา ยังไงพวกหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ พอดีว่าหนูรีบไปทำงานที่บริษัทอะค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงแม่หรอก แม่ยังมีเจมส์ทั้งคน
เจมส์ฝากดูแลแม่ด้วยนะ
ได้ครับ
แม่คะ แม่รับเงินนี้ไว้นะคะ เผื่อแม่อยากซื้ออะไรหรือว่าอยากได้อะไร แม่ก็ซื้อเลยนะคะ
แม่ไม่เอาหรอก ในเมืองอะค่าใช้จ่ายมันเยอะ แม่อยู่บ้านนอก แม่เลี้ยงปลาปลูกผัก วันๆแม่ไม่ต้องใช้เงินเลย แล้วที่ลูกให้ไว้อะแม่ยังใช้ไม่หมดเลย เก็บเอาไปเถอะลูก
แม่คะ แม่รับไว้เถอะค่ะ นานๆเอยจะกลับมาที อีกอย่างเอยไม่รู้หรอกว่าแม่ขาดเหลืออะไรบ้าง แม่รับไปเถอะนะคะ
ถ้าลูกยืนยันอย่างนั้น แม่รับไว้ก็ได้
ค่ะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ นี่ค่ะ
เจมส์แม่ลืมของ ไปเอ่ยทีเร็ว
ได้ครับ
พี่ต่อ นี่พี่จะไม่พูดอะไรกับแม่เอยเลยเหรอ แม้แต่สวัสดีก่อนกลับอ่ะ พี่ก็ไม่คิดจะพูดออกมาเลยเหรอ
ก็พี่ไม่อยากมาอยู่แล้วอะ แล้วเอยมันลากพี่มาทำไมอะ แล้วอีกอย่าง เมื่อกี้เอยเอาตังค์ให้แม่ไหม เงินจ่ายพนักงานจะไม่มีอยู่แล้ว แต่เอยก็ยังเอาตังค์ให้แม่ตั้ง3-4 หมื่น 3-4 หมื่น 3-4 หมื่นให้ทำไม
นี่พี่พูดแบบนี้ได้ไงอะ นั่นมันแม่ของเอย เงินแค่นั้นอะทำไมเอยจะให้ไม่ได้ แล้วที่แม่ของพี่อะ พี่ยังให้เป็นแสนๆเลย เอยเคยพูดอะไรไหม
มันไม่เหมือนกันป่ะ พี่เกลียด บ้านนอก เกลียดความสกปรกของแม่เอ่ย เกลียดที่มันเป็นแบบนี้
แล้วพี่เกลียดเอยด้วยไหมล่ะ เราจะเลิกกันเลยไหม
พี่เอ้ย แม่ฝากมาให้ครับ
อ๋อเจมส์ ขอบใจมากนะ
ผมกลับก่อนนะครับ
กลับบ้านดีๆล่ะ
ครับ
พี่เห็นไหม ว่าแม่เอ่ยเขารักแล้วก็เป็นห่วงเรามากแค่ไหน
จะดีใจอะไรขนาดนั้นอ่ะฮะ ก็มีแต่พวกผักเน่าๆน้ำพริกเน่าๆผมไม่อยากได้อยู่แล้ว ผมก็ไม่อยากได้มันอยู่แล้ว
พี่ทำอย่างนี้ทำไม เก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้บอยพี่ไปเก็บขึ้นมา
มึงอยากทะเลาะกับกูไหมงั้นก็เอาให้สุดไปเลย
เอย แม่รู้ว่าลูกกำลังลำบากอยู่ แม่อยู่บ้านนอก แม่ไม่จำเป็นต้องใช้อะไร เงินส่วนนี้เป็นเงินเก็บของแม่ที่แม่เก็บไว้หลายปีแล้วลูก แม่ตั้งใจจะให้เอยกับต่อเป็นของขวัญหลังแต่งงาน แต่แม่ก็ลืมทุกครั้งเลยลูก ไม่ว่าเอยกับต่อจะมีปัญหาอะไร แม่ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ แม่รักและเป็นห่วง ดูแลซึ่งกันและกันนะลูก
อ่านี่ซะ ถ้าพี่ไม่ได้รักแม่เอ่ย เราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ส่วนนี้ กุญแจมึง กลับไปคนเดียวเลย